PATONG COMBAT ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมนะครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการ เป็นการเจอกันในรูปแบบ muay thai ครับ Suea Yai Chokdee Muaythai กับหลี่เฟยจากจีนนะครับ เสือใหญ่นั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโชคดีมวยไทยก็เป็นนักชก เป็นลูกหลานชาวภูเก็ตนี่เองนะครับ ในขณะที่หลี่เฟยนั้นมาจากจีนครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชดำรง เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก 142 ปอนด์ต่อ 139 นะครับ อายุ 22 ต่ออายุ 34 ครับ ส่วนสูง 175 ต่อ 178 นะครับ เสือใหญ่นั้นชกมาแล้ว 3 ไฟต์นะครับ ในขณะที่ลี่เฟยนั้น 18 ไฟต์ครับ เสือใหญ่ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ในขณะที่ลี่เฟยนั้นชนะ 10 แพ้ 6 ครับ แล้วก็เสมอ 2 นะครับ โสพลหมันมิเล่ก็เป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที
เอาละครับเดินทางมาถึงมวยคู่สุดท้าย อย่าลืมครับพี่อ้นเราวันพฤหัสนะป่าตองไฟไนท์นะ
พฤหัสที่ 9 พฤหัสที่ 9 ใช่ไหม
ครับผม วันพฤหัสที่ 9 ครับดูมวยรอบสายบี
พฤหัสที่ 9นะ
สวยสังหารก่อเจริญศักดิ์ครับเจอกับใบเตยโฮมสตูนแล้วก็ยังมี
ไม่ใช่โฮมสเตย์นะโฮมสตูนนะ
โฮมสตูนแหมตกใจ
<laughs> กัลยา
แล้วก็มีกัลยาสายฝนมวยไทยของไอ้แข้งผีดิบเขาเจอกับน้ำหนึ่งอัธพลมวยไทยยิมครับนี่คือ2คู่มวยรอบนะ
เจอครับ โอ้โห
และคู่เอกนี่แบ็คแคมสมบุญธรรมครับลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
กับลุงรัตกับลุงรัต
รุ่งรัตน์พุ่มพันม่วงครับจอมเก่าครับอย่าลืมครับ3
โอ้
ทุ่ม
แต่บนเวทีตอนนี้สนุกแล้วครับเสือใหญ่
<laughs> วันนี้เจอนี่เจ้าตีอะหลีเฟย
เสือใหญ่ครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้นี่โดนหลีเฟยกระทุ้งนี่ ต้องเป็นเสือเล็กแล้วครับ เสือเล็กนี่คือแมว
กองเชียร์เยอะนะเจ้าหลีเฟยนะ
กองเชียร์เยอะครับ โอ้โห
ความเป็นมวยแกไม่เท่าไหร่แล้ว
ไม่เท่าไหร่แต่ลูกบู๊ลูกสู้นี่
อืม
เกินร้อยแล้วครับ อ้าวโอ้โหช่วงหลังนี่เริ่มที่จะ
เป็นมวยขึ้นไหม
เป็น
อ่า
แม่เล่นฝีมือเล่นฝีมือ
อ่า
ปกติแล้วแกจะประเภทเดินบู๊สู้เลยครับ
อืม
คือท้าดวลชวนแรกเลย
แม่ธรรมดาต้องมีฝีมือบ้างพี่อ้น
อายุ34ครับ
30 กว่านี่ถือว่า
ต่างชาตินี่ยังแข็งแรงแข็งแกร่งนะ
แข็งแรง
เสือใหญ่นี่กำลังหนุ่มวัยฉกรรจ์แล้วครับ22อ๋อหลีเฟยวางซ้าย เสือใหญ่โยกพยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับเสือใหญ่ก้าวเข้ามาเตะโอ้โห
อ่า
อ้าว
โอ้ย
โอ้โหดูแม่คู่นี้นี่ถูกคู่เลยครับ
อืม
เสือใหญ่ทิ้งด้วยหมัดขวา หลีเฟยประเภทค่อยบ่ยั่นนะโดนได้โดนได้
อืม อืม
แล้วสวนด้วยหมัดคืน อ้าวแข้งขวาของเสือใหญ่โอ้เสือใหญ่นี่ฝีมือไม่ธรรมดาครับ3ไฟต์เองนะครับ
โอ้คู่นี้นี่ อืม
อ้าว อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ
ใช่ครับ
F เตือนเสมอครับ
เด็กภูเก็ตเด็กภูเก็ต
ลูกหลานชาวภูเก็ตครับ
อ่า
โอ้โหแข้งขวาแกออกได้สวยครับ เสือใหญ่มาอีกแล้วครับแข้งขวา
นี่ โอ้โหครับ แม่ลีเฟยบอกเตะได้เตะไป นี่ครับ
โอ้โห อ้าวเตะได้เตะไปครับ แต่ปลายนี่อย่าหมดอย่าช็อตให้เห็นนะ
อย่าหมดนะอย่าหมดนะโอ้โหอ้าว
โอ้โหโอ้ยศอกขวาและหมัดซ้ายของหลีเฟยโอ้โหโดนนะครับอ้าว
อ้าวโจ
โดน
ล่าโจล่า
แต่ก็พยายามจะโต้คืนด้วยแข้งขวาอ้าวแข้งขวามาครับเสือใหญ่
อ้าว โอ้โหครับ นี่หลีเฟยติดเครื่องติดเครื่อง
อาเฟยอาเฟยโอ้ยมาซ้ายครับอาเฟย โอ้เสือใหญ่ อ้าวโดนไปหนึ่งนับลุกขึ้นมา โอ้โหอาเฟยอาเฟย
โอ้โหระฆังช่วยครับ
หมดยก มาดูจังหวะวางแข้งขวาของเสือใหญ่ครับ แม่มาแต่ละดอกแต่ละทีเต็นนี่ครับเจอฮุกขวานะครับหน้าสะบัดไป แต่พยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับ จังหวะตัดล่าง แต่หลีเฟยนี่แกไม่สนครับนี่ครับจังหวะปักศอกขวาของหลีเฟยแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ แล้วมาดูครับนี่ครับ หมัดซ้ายครับเป๋เป๋เซ เบียดเข้ามาแก สวนด้วยแข้งขวาคืนครับแต่หลีเฟยไม่สนครับ ตบด้วยฮุกขวาแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายครับเต็มๆเลยครับ
นึกว่าจะไม่ลุกมาซะแล้วนะพี่อ้นนะ <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ
โอ้โห <laughs> เขาให้พักนะครับแกไม่พักครับดูครับ
ส่วนมุมแดงนี่ทีมงานรัตนชัยนี่มากัน
โอ้โห โอ้โห
มาช่วยติวเข้มเลยครับ
เลือดไทยเข้มข้นครับ
<laughs>
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเสือใหญ่นี่แกต่อย3ไฟต์นะครับชนะ2แพ้1นะครับ ขอให้แฟนมวยเข้าใจนะครับการประกบคู่มวยนี่ต้องประกบแล้วแพ้ได้ชนะได้
คือมวยใหญ่นะแล้วก็ชกมาไม่เยอะ
ใช่ครับ แล้วหลีเฟยแกไม่ค่อยเป็นมวยนะครับแต่แกอาศัยลูกขยัน
ดุดันดุดัน ทรหดครับทรหดครับ
อุ้ย เอา มวยรองนี่เชียร์มันเลยครับ เสือใหญ่ขยับ หลีเฟยพยายามจะหาช่องเข้าทำครับแต่ต้องฝ่าดงแข้งขวาครับดูครับนี่ครับแข้งขวาครับโอ้โหเตะสถานเลยครับ
PATONG COMBAT ลีกนะอะไรก็เกิดขึ้นได้พี่อ้นจำได้ไหมอาทิตย์ก่อนน่ะ
โอ้จะเจอห้มัดอีกแล้วครับ
โอ ย อาทิตย์ก่อนโดน2นับกลับมาชนะน็อก้นะ
โอ อาทิตย์ที่แล้วนี่ เอฟบอกว่าอะไรนะ เกือบหลับ
แต่กลับมาได้ครับมาจากเกาะยาวของดีเกาะยาว
<laughs> โอ้ย
อ้าว
โอ้โห อ้าว
นี่
มาแล้วคู่สุดท้ายด้วยนะครั้งที่แล้ว
มาดู คู่สุดท้าย
โอ้เอานี่ตีตี
นี่
ตีตีตีโอ้นับเดียวนะครับนับเดียวนะครับตีตีเอาแล้วครับเสือใหญ่ตีเดี๋ยวปักด้วยศอกครับ เอาเอาเอา
โอ้ โห
เอา
โอ้
โอ้
โหครับ
โอ
โดนอีกแล้วครับแม้่
นี่แหละครับกระดูกประสบการณ์ครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับโอ้โหกองเชียร์ชาวจีนครับ เฮฮาปาร์ตี้กันเลยครับ ทำท่าใจแย่เลยครับเจอเข่าของเสือใหญ่เข้าไปครับหลีเฟยแต่ยังดักจังหวะสวนด้วยหมัดซ้ายครับ โอ้โห มาดูจุดเกิดเหตุนะครับ จังหวะประสานแข้ง ส่งล่างของหลีเฟยร่วงหลีเฟยจังหวะต่อยซ้ายครับเจอแข้งขวา แล้วเสือใหญ่นี่ โอ้โหเจอแข้งขวาแล้วเจอหมัดครับ แล้วนี่ครับจังหวะแกกดลงมาตีครับ เล่นงานเอาหลีเฟยนี่โอ้โหดูครับ แต่นี่ครับโอ้โหหมัดซ้ายครับ กำลังจะก้าวเข้าไปจะคว้าคอนะครับเจอหมัดซ้ายพอดีครับ สองแรงบวกเลยครับ
By the way of knockout and the winner, blue corner.